พัก นอนโรงแรมจ่ายเขาเท่าไหร่ อะไรวะ ไปพักไปพักโรงแรมเขาไม่จ่ายเงินสักแดง แน่ เขามารับด้วย โอ้โห โอ้โห วี ไอ พี โอ้โหเส้นใหญ่ ไปเมืองจีนลงเครื่องเขาตรวจมันละเอียดยิบเลยอันนี้ก็เป็นไอ้อุยกูอะไรน่ะ หน้าตามันไว้เข่าแล้วมันเหมือนเลยนะ อุยกูแง่แง่ เออ ไอ้คนอื่นฝากของไปซวยเลย หุ่นมันให้อุยกู วันนี้ยี่ห้าคริสต์มาสนะเป็นอะไรคริสต์มาสคืออะไร เกี่ยวกับอะไร วันเกิดเหรอ
วันเกิด
วันเกิดใช่ไหมหรือวันอะไร วันเกิดเหรอ วันเกิด คริสต์มาสคือวันเกิด แล้วไอ้วันอะไรอ่ะวันแตงเซิงอะไรเนี่ยแตงกีฟิ่งอะไรเนี่ยคืออะไร
เป็นวันเป็นวันของอเมริกาเฉยๆ
ฮะ
เป็นวันของอเมริกาเฉยๆไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับศาสนา
แล้วมีวันอะไรอีกวะ มีวันเกิดเหรอ โอ้เขาก็จัดฉลองกันทั่วไปนะเมืองจีน มันเห็นเป็นคอมมิวนิสต์หมดแล้วแต่ไหน ก็จัดกันแหลกไปหมดอ่ะ เคยไปอยู่คุนหมิงตอนเนี้ยตอนคริสต์มาสตอนปีใหม่เนี่ย โอ้อีกสิบปีนะคนจีนจะไหว้เจ้าไม่เป็นนะคนรุ่นใหม่เนี่ยจะไหว้เจ้าไม่เป็นละ คนชอบสนุก มี หนทางให้มันลื่นเริงบันเทิงแล้วมันเอาแล้ว ไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าชาติไหน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ของดั้งเดิมเป็นกองทุกข์อยู่ มีทางไหนจะให้ออกไปเป็น รื่นเริงบันเทิงบ้าง ออกทางนั้น เฉลิมฉลองกัน เอ๊ะทำไม ทำไมถึงต้องอย่างนั้นนะ เอ๊ะทำไมคอมมิวนิสต์เขาก็ต้องฉลอง เพราะอะไร พื้นฐานเป็นกองทุกข์อยู่กับตัว เมื่อมีช่องทางเมื่อไหร่จะต้องไปเสาะแสวงหาความรื่นเริงบันเทิง มีช่องทางไหนบ้างจะให้มันสนุกขึ้นมาได้ เอาทั้งนั้นแหละ ของเราก็เหมือนกัน ทุก ทุกแห่งในโลกนี้เหมือนกัน ศาสนาไหน ยกเว้นศาสนาพุทธแท้ๆ ศาสนาพุทธเทียมมันก็สารพัดมัน ศาสนาพุทธแท้ไม่เกี่ยว ลื่นเริงมาเท่าไหร่แล้วพวกเธอน่ะ ลื่นเริงแบบนั้นแล้วมันทำไม มันไม่เกี่ยว ทุกข์มาด้วยหรือไง มันทำให้ทุกข์เธอดับไปไหม ถ้ารู้ตัวว่าไม่ใช่แล้วเธอไม่ต้องไปสนใจอะไรละ เธอรีบสร้างหัวใจตัว ท่านสอนอย่างนั้น ก็เธอลื่นเริงอย่างนี้มาเท่าไหร่ เธอหาทางออกมาเท่าไหร่ มีโอกาสเป็นออก มีโอกาสเป็นต้องเสาะแสวงหา เธอรู้ตัวไหม ก็พื้นฐานเธอเป็นทุกข์อยู่นั่นน่ะ ความสุขไม่มีด้วยตัวเอง คือเธอถึงต้องได้โอกาสเมื่อไหร่ต้องไปหาเอา หามาได้แล้วดับไปอีก หามาเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม หามาตั้งแต่เริ่มรู้ความจนไปถึงวันตาย อายุแปดสิบเก้าสิบร้อยนึงก็ตามเถอะ ไม่เต็ม หามาตลอดร้อยปี ความสนุกสนานรื่นเริง ความบันเทิงไม่เคยเต็มในหัวใจเธอ รู้ตัวไหม แต่ถ้ารู้ตัวแล้วหยุดซะ รีบทำหัวใจตัว อันนั้นแหละจะทำให้เธอ บรมสุข สุขตลอดกาล ว่าเนี่ยดูพื้นฐานของโลกเรามันถึงได้เหมือนกันอย่างเนี้ย เชื้อชาติไหนอะไรต่างๆนานาก็ตาม ต่างคนต่างมีช่องอะไรจะต้องไปหาเสาะแสวงหาความสุขความสนุกสนาน นิดหน่อยก็เอา เราท่านเราเราท่านท่านพื้นฐานเดียวกัน พื้นฐานคือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พื้นฐานเดียวกันหมดทั้งโลกนี้ มีกี่โลกก็ว่ามาเหมือนกันเท่านี้ การประพฤติถึงเหมือนกัน ลึกลงไปลึกลงไปสืบสาวราวเรื่องให้มันละเอียดละออลงไปว่าอันเดียวกันเลย กองทุกข์แท้ๆ ต่างคนต่างถึงต้องขวนขวายหาเอา บรรเทาทุกข์ไปแสวงหาความสุขมากลบไว้หน่อยนึง หามายังไงก็แล้วแต่ทุกข์ไม่เคยดับ เรื่องสำคัญมันหามาเท่าไหร่ก็ตาม ไม่เคยเต็ม หัวใจอิ่มไม่เป็นกับสิ่งเหล่านี้ ทุกข์ไม่เคยดับเพราะสิ่งเหล่านี้ ท่านสอนให้พิจารณา เห็นไหม เธอเห็นไหมเธอจะประพฤติแบบเดิมเหรอ ความประพฤติแบบเดิมซ้ำซากมาหลายกับหลายกัน ช่วยอะไรเธอได้บ้าง โอ้ยมันจริงของท่านไปหมดทุกอย่างมันไม่เคยอิ่มหัวใจ ไปสนุกรื่นเริงเต็มที่ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเอาแต่มันรื่นเริงอย่างเดียวแป๊บเดียวนะ หายหมดแล้ว เออเดี๋ยวก็รอโอกาสหน้าใหม่นะมันไม่เข็ดนะ มันไม่ดูตรงเนี้ยสาระสำคัญมันเนี่ย สาระสำคัญคือหนึ่งตัวเองไม่มีสิ่งเหล่านั้น ไม่มีความสุขประเภทนั้นไม่มีความรื่นเริงบันเทิงประเภทนั้น ต้องรอโอกาสต้องหาเอา สองได้มาแล้วหายไปหมด สมบัติของเราก็ไม่ใช่ขวนขวายก็เหนื่อย หายไปแล้วก็เสียดายต้องขวนขวายใหม่ เรื่องอะไรเราจะประพฤติแบบนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ย หาทางออกเองไม่ได้นั่นมีท่านผู้รู้มาแล้วแน่ เอ้ยท่านผู้รู้มาก่อนเราแล้ว เดชะบุญหนอได้เกิดเป็นเชื้อสายพระพุทธเจ้าท่านท่านทำมาก่อนรู้มาก่อนประกาศมาก่อน เข็ดหลาบมาก่อนพวกเรา ได้ชัยชนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนำมาสอนนำมาบอก มันจริงของท่านไปหมดนะ หามาแทบตายความสุขความ รื่นเริงบันเทิง ไม่สามารถมากลบกองทุกข์ได้เลย พื้นฐานร่างกายนี้พื้นฐานจิตใจนี้กองทุกข์แท้ๆเอาอะไรมากลบมันไม่ได้เนี่ย เราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้นะพระเจ้าท่านสอนเราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ รู้เห็นตามเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ควร รู้ต้องรู้กองทุกข์ทั้งหมดนี่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงความเกิดเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ กองทุกข์ความแก่ แก่แบบไหน ความเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยชนิดไหนก็แล้วแต่กองทุกข์ทั้งนั้นความตาย ความพลัดพราก จากสิ่งที่รักความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักของสัตว์ทั้งโลกนี้เป็นทุกข์เหมือนกัน ของแท้ของไม่มีวันเปลี่ยนแปลง อดีตก็เป็นอย่างนี้อนาคตก็เป็นอย่างนี้ ไปรำลึกถึงอดีตมันก็เจออย่างนี้แหละ หวังในอนาคตก็จะไปเจอแบบเดิมอีก ไม่มีอะไรให้เป็นที่หวังที่อะไรเลยสักอย่าง ควรกำหนดรู้ รู้ให้จริงๆมันจะได้ไม่ต้องการอะไรอีก สมุทัยตัวพาเธอมาเป็นอย่างนี้ กิเลสตัณหาทั้งหลายนั่น เคยประพฤติมานานแสนนาน ลังแต่จะก่อโทษ รู้จักหน้ามันให้ดีแล้วชำระมันด้วยการประพฤติปฏิบัตินี่มันไม่มีวันหายไปจากหัวใจ มันครอบครองหัวจิตหัวใจเรามาเท่าไหร่แล้วเป็นเจ้าของมาเท่าไหร่ ไม่มีวันปล่อยด้วยตัวมันเอง เธอต้องดำเนินชีวิตแบบนี้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเป็นต้นเนี่ย ตัวก่อทุกข์มันถึงจะดับไป ดับไปแล้วอยู่เป็นสุข นิโรธ ทำให้เห็นสิ ความดับทุกข์เป็นยังไง ทำอย่างนี้ได้แล้วเธอไปไปไหนไปเถอะ สบายทั้งนั้น สอนชี้ไว้หมด ทางควร ประพฤติทางควรเว้น แม้แต่การนี่อย่างเงี้ยวันเกิดอย่างเงี้ย วันประสูติพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย สิบห้าค่ำเดือนหก มัชฌิมาแปลกเว้ย มัชฌิมาท่ามกลาง ไม่ไปทางมันเป็นยังไงเป็นคติอะไรไปแบบนึงนะ ไม่ค่อนไปทางหัวปีไม่เอียงไปท้ายปีอยู่ตรงกลางนั่น วันตรัสรู้เหมือนกัน มัชฌิมา ไม่เอียงไปไหน วันปรินิพพานวันแบบเดียวกัน ระลึกถึงแล้วระลึกไปพร้อมๆกัน เธอจะรื่นเริงฉลองวันเกิดเรานี่วันนี้วันตายเรานะ รื่นเริงได้เหรอ เธอดูตรงนั้นสิวันเราตรัสรู้วันเราชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เธอทำอย่างนั้น มาฉลองวันเกิดเธอไม่คำนึงถึงวันตายเหรอเธอหัวเราะวันนี้เธอไปร้องไห้วันหน้าเหรอผิดไปหมด เมื่อดูศาสดาเอกของโลกอะไรอะไรมันควรแก่สติปัญญาไตร่ตรองจริงๆทำไมเป็นศาสดาเอกได้ไง ทุกอย่างสอนไว้เป็นอคติตัวอย่าง พากันฉลองวันเกิดแกคำนึงถึงวันตายไหมนี่เราทำให้ดูแล้ว ฉลองวันเกิดเราแล้ววันตายเราอ่ะเธอเป็นไง ผิดไหมนี่ยินดีในวันเกิดแล้วจะมายินร้ายในวันตายมันจะจบสิ้นไหม ไม่เธอต้องอยู่ตรงกลางนั่นมัชฌิมานี่วันนี้เรามัชฌิมาเราตรัสรู้วันนี้ เราชนะแล้ว ไม่มีอะไรให้ได้ตำหนิได้สงสัยสักนิดหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของพระเจ้าถ้าเป็นเรื่องของอย่างอื่นแล้วก็เอออย่าเลยเถอะ ไม่เป็นคติไม่เป็นตัวอย่างไม่เป็นอะไร มีแต่ให้ชวนสงสัยไปหมด มีคนคนหนึ่งเกิดมาเพื่อระงับความสงสัย ความสงสัยมันครอบหัวจิตหัวใจสัตว์โลกคนคนหนึ่งสร้างบารมีมาเพื่อระงับอันนี้ เราเป็นกษัตริย์เราออกจากความเป็นกษัตริย์สงสัยไหม เราบำเพ็ญทุกขกริยายิ่งกว่าคนอื่นสงสัยไหมนะในขณะในยุคนั้นนะ ท้าทายเลย ใครเก่งกว่าเรา เราทำอีกชั่วขณะชั่วลมหายใจเดียวเราต้องตาย มีใครทำได้อย่างนี้ นั่นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ยอมเลย พระปัญจวัคคีย์โดยเฉพาะพระปัญจวัคคีย์ ยอมเลยล่ะ ใครทำยิ่งกว่านี้อีกนิดเดียวต้องตาย คนเก่าๆก็ทำไม่ได้แบบนี้มีท่านผู้เดียว ทำได้แล้วก็ยืนยันแล้วทำแบบนี้ไม่สำเร็จหรอก เราเป็นกษัตริย์เสวยสมบัติกษัตริย์มากี่ปี เป็นสุขบรมสุขไหมไม่เป็นไม่เชื่อไงท่านเป็นกษัตริย์จริงๆ เสวยสมบัตินั้นจริงๆ ท่านบอก ความสุขไม่เต็ม อะไรอะไรก็ท่านยืนยันไว้หมดนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ปฏิบัติไปตามนี้ทางพ้นทุกข์เป็นแบบนี้เราพบแล้วเราทำแล้วไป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 เถอะเหนื่อยแล้ว เหนื่อย เฮ้ย อะไรมาอะไรเนี่ย โอ้ มาอะไรตอนนี้ พูดไปพูดไปแล้วมันเออมันเมื่อยมันอัดอัดขึ้นมา ไปไปไปเถอะไป เดิน หนาวก็ไม่หนาว อืม อ่ะนี่อันนี้ เหลือแต่เหลือของฝากแต่ไม้จิ้มฟันจากจีนเอาไหม ยังเอาอีกเว้ย อย่างอื่นกินหมดละ เหลือไม้แคะฟันเนี่ย เออเออเอาแล้วนะไปแล้วเว้ยเขียนอะไรมากเถอะ
เขียนมานั่งต่อได้เลย
เออใส่ไปเลยเถอะ เมื่อยแล้วมั้ย โอ้โหใบส้มลมขนาดนั้นดิ
เจ้าค่ะ
เอ้ยเฮ้ย
ขนาด มอมแมมถือพระอาจารย์
เอ๊ะทำไมมันจะดีขนาดนั้นแฮะ ส้มลม เขาไปวิจัยแล้วมันมีตัวต้านมะเร็งเยอะ สูงมาก
นายปวารณา
เออ
เขียนซอง
เออ
ลงมาให้
ก็ให้เอาซองมาฝากพวกนี้ไว้
ครับซอง
สารต้านมะเร็ง คุณภาพสูงมาก นี่กำลังได้ผลเนี่ยกำลังได้ผลอยู่ นี่เขาเป็น ท่านน่ะเป็นขั้นไหนนะ
เป็นขั้นสามบีเจ้าค่ะกำลังจะขึ้นสี่แล้วค่ะ
สามบี นี่นี่ลดลงมาระดับลงมาเหรอ
ยังยังไม่ได้ตรวจเจ้าค่ะแต่ว่าแต่ว่าอาการท่าน
แต่ว่า
คือคือแต่ก่อนมันจะ ต่ำแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่แบบท่านอยู่ได้อะเจ้าค่ะไม่ปวดหัวไม่ไม่ร้อนข้างใน ไม่ปวดกล้ามเนื้อไม่เจ็บเล็บ ไม่ไอเจ้าค่ะ
เว้ยเว้ย
ไม่ไม่กี่วันเองนะเจ้าค่ะจาก
แล้วที่ขอนแก่นไปหาที่ไหนเนี่ย
ไปหาตอนนี้น้องน้องคนนั้นนะคะรุ่นเอามาจากสารคามเจ้าค่ะ
ขอนแก่นไม่มี
เขาคงมีเจ้าค่ะแต่ว่าบังเอิญบ้านนั้นเขามีเขาก็เลยเก็บมาทุกวันเพราะเขามาทำงานอยู่แล้วเจ้าค่ะเขาก็เก็บมาขาย
เฮ้ยมาซื้อที่นี่
กำลังจะขออยู่เลยเจ้าค่ะ
นะ บอกหยกๆให้ซื้อ โอ้ยสกงสกลมันเยอะมันเราอยู่ ทำพระนาในอ่ะเต็มไปหมด
ก็ก็น่าจะได้ผลดีนะเจ้าค่ะอีกอีกตัวหนึ่งที่เห็นมีเยอะแต่ว่ามีสารต้านมะเร็งเยอะแล้วก็ไม่เป็นพิษกับเซลล์ด้วยคือ
เออ
หอยดำเจ้าค่ะแต่ว่ามันหาไม่ได้ หอยดำก็เลยตอนนี้ใช้ส้มลมเป็นตัวยืนเลยเจ้าค่ะ
อืมคอยดำ คอยดำ ไม่เคยเห็นซะเลยซ้ำไป
มันเป็นไม้พุ่มพวกเดียวกับพวกฉัตรฟ้านะเจ้าค่ะขึ้นขึ้นตามป่าเลย
ก็เนี่ยคอยดานเนี่ยเต็มไปหมดเลยคอยดาน ก็คอยพระลานหินไงคอยดานเขาเรียกคอยดาน
เจ้าค่ะ ต้องต้องเอาไปดูกันเจ้าค่ะต้อง
คอยดาน ไอ้ต้นเหมือนดอกมะลิก็รักดาน อืม
ถ้ามันดีเหมือนส้มลมก็ดีนะเจ้าค่ะ ท่านท่านชี้เลยเจ้าค่ะ
นี่ยิ่งแพงกว่านะ มันน่าจะมีสมบัติดีจริงๆอ่ะก็มันทนทานเหลือเกินเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันอยู่ได้ของมันยังไงไม่รู้ คอยดาน เวลาออกดอกเราดูเข้าท่าอยู่ ดอกเต็มต้น ว่ามาจิ้มฟันก็เอาไว้ อาเช็ดที่ใช้แล้วนะ
เอาเจ้าค่ะ